Riding high when I was king, I made it hard.
สวัสดีค่ะ เอ้า
เอาไง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์กิ่งอีซูซุธัญบุรีคลองสิบค่ะ
แล้วก็เซลมิ่งอีซูซุนะคะ
วันนี้นะคะพวกเราอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ Mu-X สี่คูณสี่ อาร์ เอสนะคะ
อาร์เอสใช่
เป็นรุ่นพิเศษเลยค่ะ พี่มี่คะ ราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคารถคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะน้องกิ่ง
ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาชมคันนี้กันเลยค่ะ มา
มา มาเริ่มกันที่กระจังหน้ารถนะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นดีไซน์แบบ dynamic นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารถต้านทานลม
โลโก้ค่ะโลโก้จะเป็นตัว
โลโก้อาร์เอส
อาร์ เอส แบบนี้เลยนะคะแล้วสีเขียวมะนาวแบบนี้เลยค่ะ
โลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ
ใช่ค่ะ ขนาดมันจะเล็กลงนะคะ ตัวนี้มันจะให้มาครบแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้องด้านหน้า มีกล้องด้านข้าง แล้วก็เนี่ยค่ะ มันก็จะคือ สามร้อยหกสิบเลยอ่าใช่ถูกต้องค่ะ
ใต้ท้องรถด้วยใช่ หน้ารถนะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี
แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันนะคะ แล้วก็มีช่องลู่ลมด้วย เพื่ออะไรคะพี่มิ่ง
ลดแรงต้านทานลมขณะที่เราขับขี่ไป
อ่า เซนเซอร์ เซนเซอร์นะคะ มีทั้งหมด แปด จุดรอบคันนะคะ คือจะเป็นข้างหน้า สี่ แล้วก็ข้างหลังอีกสี่
ข้างหลังสี่
นะคะ
ใช่
อ่ะ มาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กจะเป็นขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานนะคะ โลโก้ของเขาก็จะสังเกตได้ว่าจะมีโลโก้อีซูซุแล้วก็จะมีขอบ
เป็นสีเขียวมะนาว
อ่าใช่ค่ะ
อยู่ด้วย มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้มีสัญลักษณ์โลโก้
ค่ะ
อาร์ เอส เรียกได้ว่าเป็นเป็นจุดเด่นของ อาร์ เอส เลยเนาะที่ว่ามีสัญลักษณ์ อาร์ เอส แล้วก็เป็นสีประจำของเขาก็คือเป็นสีเขียวมะนาวที่เราเรียกกัน
ใช่ค่ะถูกต้อง ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วย แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ อ่า เป็นจุดเด่นเลยค่ะ คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ
มาพร้อมกับบันไดข้าง ตัวนี้ก็จะมีเหมือนที่เขาเรียกกันเป็นจุดสเกิร์ตเนาะตัวนี้
อ่าใช่ค่ะ เป็นสเกิร์ตตัวเล็กเนาะ
เป็นสเกิร์ต
เขาจะให้สเกิร์ตเนี่ยค่ะ เป็นจุดทั้งข้างหน้า แล้วก็ข้างๆ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ
ใช่ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลย ด้านท้ายของตัว อาร์ เอส นี้ ก็จะเป็นแบบระบบฝาท้ายไฟฟ้าและ หรือจะเป็นระบบ step sensor ก็ได้เดินเข้าเดินออก
ก็จะบอกว่าในตัวของฝาท้ายอะค่ะ ตัวไอ้นะคะ ของเขาเนี่ยจะคมมากเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าเขาจะมีจุดเชื่อมหมดเลยนะ อันนี้มันจะเป็นจุดเชื่อมกันหมดเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ได้เป็นไฟนะคะ มันจะเป็นตัวคาดเฉยๆนะคะ
ใช่
อ่า โลโก้ อาร์ เอส เช่นเดิมเลย จุดเด่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของโลโก้ อาร์ เอส นะคะ ว่าสีดำเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นแบบรถที่หายากมากเลยนะคะ ในรุ่นของตัวอาร์
ใช่
เอส เนาะ
อันนี้คือคันแรกของโชว์รูมเราเลยที่เราส่งมอบกัน
ใช่ สีดำนี่ดูดูหลังคาหน่อยค่ะ มันจะคนละสีกับตัวรถนะคะ นี่จะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ อ่า อาจจะแบบมองเทียบไม่ค่อยออกเนาะ ค่ะ เราก็จะมี
แต่เรา
Genius Entry เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาดูด้านในได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเชิญค่ะ
มาดูกันที่ด้านในเลย อันนี้จุดเด่นของ อาร์ เอส เลยเห็นไหม เป็นเบาะหนังแล้วก็เดินเส้นด้ายด้วยสัญลักษณ์สีของเขาเลยประจำรถ อาร์ เอส ก็คือจะเป็นสีเขียวมะนาวชี้ที่ทางนี้ไม่ตรง
แล้วก็ตัดนี่เลยค่ะอ่า
เห็นไหมเห็นไหม
ตัดด้วยเล่นแสงเลยค่ะ
ใช่
ตัว อ่า Ambient Light เป็นสีแดงนะคะ
ไฟ ambient light
จะเป็นจุดเด่นของตัว อาร์ เอส เลย
นี่มาดูที่ตัวเบาะนี่เห็นไหมมีสัญลักษณ์โลโก้ อาร์ เอส ด้วยจ้าเรียกได้ว่า อันนี้จะเป็นเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax นะคะเขาเรียกว่าคลายความร้อน
อืม
ทำให้เราใช่ทำให้เรารู้สึกว่าจอดตากแดดนานๆเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเบาะจะร้อนเลยนะคะ
เก็บความเย็นเนาะเก็บความเย็นระบายความร้อน ใช่ค่ะ จะเป็นการหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะคะ หน้าจออธิบายได้ยังเลยหน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะคะพวงมาลัย อีกฝั่งหนึ่งค่ะจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือจะเป็นตัวควบคุมนะคะ ควบคุมพวงมาลัยด้วย แล้วก็ ขับรถตามคันคันข้างหน้านะคะ
รุ่นนี้นะคะ รุ่น อาร์ เอส นี้พิเศษเลยว้าวมากพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยเบามากอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสค่ะแล้วก็เป็นเป็นระบบ change เกียร์แบบ change เกียร์มือ paddle shift ที่เขาเรียกกัน
ใช่ค่ะ ก็คือปรับเป็น manual ได้นะคะ
ใช่ปรับเป็น manual ก็ได้
อ่า
แล้วก็คันนี้เลยพิเศษเลยนี่ ลูกค้ามีระบบโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากลุยขึ้นเขาลุยตะลุยอะไรอย่างเงี้ยอีซูซุของเราตอนนี้
ค่ะ
ลุยน้ำได้สูงเลยนะน้องกิ่งรู้ไหม
เท่าไหร่คะ
สูงสุดเลยแปดร้อยเซนติเมตร
อ๋อแปดร้อยเซนติเมตรเนาะก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ
ที่เขาเรียกกันแปดร้อยเซนติเมตรใช่
แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบแอร์เปียโนแบบนี้เลยค่ะ
แอร์เปียโนใช่อ่ะ
ก็คือเป็นการแยกอิสระซ้ายขวานั่นเองนะคะ แล้วก็มีระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ ที่เข้ามานะอ่าระบบ เอ ดี เอ เอส ช่วยในเรื่องของอ่าผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยเนาะไม่ว่าจะเป็นการออกนอกเลน หรือว่าการช่วยควบคุมรถนะคะ เวลาที่เราออกนอกเลนเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ จุดอับสายตาด้วย แล้วก็เวลาที่รถน่ะมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านคันคันหน้าปุ๊บมันก็จะมีเบรกฉุกเฉินให้แบบอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งจะบอกว่าขอเปิดรถให้หน่อยได้ไหมเหยียบเหยียบคันเร่งเบรกให้นิดนึงเดี๋ยวหนูเปิดกล้องสามร้อยหกสิบให้ดูเหยียบพี่เบียร์เหยียบเบรกให้หน่อย อ่ะกล้องสามร้อยหกสิบนะคะ เราก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ เปิดตรงนี้ เราสามารถดูกล้องสามร้อยหกสิบได้เลยนะคะ รอบคันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าใต้ท้องรถหรือว่าข้างๆด้านหลังนะคะ สามารถดูได้เลยคันนี้พิเศษมากสำหรับตัว อาร์ เอส นั่นเองนะคะ อ่าพวงมาลัยไฟฟ้า
ดูได้ยัน ใต้ท้องรถเลยนะ
อ่าพิเศษสุดเลยค่ะสำหรับพวงมาลัยไฟฟ้าของเขานะคะ จะเป็นจุดเด่นๆเลยค่ะ อ่ะมาค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านท้ายนะคะ ตอนสองแล้วก็ตอนสามกันดีกว่าค่ะ
มาต่อกันที่ตอนสองเลย ตอนนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลแล้วสำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone หรือว่าเป็นสาย Type C ตรงตรงจุดชาร์จนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลแล้ว ตอนนี้ Isuzu ของเราเปลี่ยนมาเป็น อะไรวะ Type C แล้วค่ะเรียบเรียบร้อยแล้วมีสองช่องเลย แต่ก่อนก็จะเป็นแบบไฟบ้านเนาะแต่ตอนนี้เป็น
อ่ะ
Type C สะดวกสบายมากขึ้นเบาะตอนสองพับได้เรียบเลยลูกค้าสำหรับลูกค้าสายครอบครัวหรือว่าขนของนะ
ใช่ค่ะ
เบาะตอนที่สองสามารถพับเรียบไปกับตอนที่สามได้เลย ตอนที่สามก็สามารถเอาเอาเบาะขึ้นได้นะน้องกิ่ง
ดูค่ะ ตอนที่สองแล้วก็ตอนที่สามนะคะ ตอนสามของเขานั่งสบายมากๆเลยนะคะ ในตอนของในตอนที่สามของเขานะ
ใช่พี่พี่สูงประมาณร้อยหกสิบ
อ่า
ห้าเข่าเข่าพี่ไม่ติดนะ
อืมสบายมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาลองนะคะ
อืม สบายมาก
เดี๋ยวเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะถูกใจนะคะมา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น อาร์ เอส ของเรานะคะ ที่รีวิวกันไปเมื่อสักครู่นี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษสุดเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะสำหรับพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับอาชีพอื่นๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะคะ ไม่แพ้กันนั่นเองค่ะ
ใช่ และสำหรับลูกค้าที่มีสุขยกตระกูลไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโหลนก็คือตอนนี้สามารถเชื่อมสิทธิ์ได้หมดเลย
อืม
ลูกค้าได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาททันทีไปเลยค่ะใช่
สองหมื่นบาท อ่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำรีวิวให้อีกนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย